ทีมเวิร์กที่ดีต้อง work ข้ามแผนกครับ มันไม่ใช่มองทีมเราอย่างเดียวนะ แต่สิ่งที่เราจะต้องมองคือมองทั้งองค์กรเนี่ยครับคือทีมเดียวกัน ถ้าเราแบ่งเป็นทีมขายทีมผลิต ทีมบัญชีการเงินทีม production ถ้าเรามองแค่ทีมเราเนี่ยพี่นันยังมองว่าไอ้อย่างเงี้ยไม่เรียกว่า teamwork แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มมองทั้งกระบวนการหรือทั้ง route line เป็นทีมเดียวกันเนี่ยอย่างเงี้ยถึงเรียกว่าเป็นทีมที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับไปมองครับ คือเราจะต้องเริ่มทำงานข้ามทีม มีการสื่อสาร มีการพูดคุยกัน มีการมองไปข้างหน้า เฮ้ย เราจะทำยังไง เพื่อที่จะทำให้องค์รวมขององค์กรเนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ และทุกคนทำงานเบาแรงลง flow เร็วมากขึ้น ตรงนี้ถึงเรียกว่าการทำงานเป็น teamwork ที่ดี เรื่องที่2ครับคือความเสียสละครับ แน่นอนครับ บางครั้งบางหนเราอาจจะจำเป็นจะต้องทำงานเยอะขึ้นอีกนิดหน่อย เพื่อทำให้เพื่อนของเราทำงานได้ flow ขึ้นง่ายมากขึ้นนะครับ ข้อที่3ครับก็คือเราเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาทบทวนสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราวางแผนว่าเฮ้ยเราคิดแล้วว่ามันดีเนี่ยมัน work ไหมกลับมา recheck มันบ่อยๆนะครับก็ลองทำตามนี้นะครับแล้วทีมเราจะเป็นทีมที่น่ารัก และก็องค์กรเป็นองค์กรที่น่าอยู่มากๆครับสวัสดีครับ